นี่เขามาเยี่ยมดีใจไหม
หนูมาเยี่ยมปู่ดีใจไหม ดีใจไหมหนูมาเยี่ยม
ปู่รู้เปล่าว่าเขาจำได้เปล่าว่าเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ว่าไงอะ
ปู่จำได้ไหมว่าหนูว่าอยู่ที่ไหน
ว่า โคราช
อืม
โคราชเลย
<laughs> จ้า
ทำได้
จำได้
ไอ้เรื่องมันมา ปล่อยมันใส่ที่พูดแล้ว
<laughs>
ปอมาหาปู่เย็น กี่ครั้งแล้วเนี่ย
ยี่สิบกว่าครั้งแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าครั้ง กี่เดือนมาแล้วเนี่ย ถ้านับจากครั้งแรกมาจนกระทั่งถึงครั้งนี้
ปีประมาณหนึ่งปีได้
ถ้าปีหนึ่งก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็เกือบสองครั้งแล้วเนี่ย
ค่ะ
เออ
บางเดือนก็มีสามครั้งบ้าง จนปู่บ่นเลยอะค่ะ บอกมาอีกแล้ว
เออ
มันเปลืองตังค์อย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลยบอกว่าคิดถึง หนูก็พูดแค่เนี้ยค่ะ
เคยบอกอะไรแกมากกว่าว่าคิดถึงไหมเวลามาหา
ไม่เคยพูดอะไรเลย โอ้ สวัสดีจ้า <laughs>
ตอนน่ะ
ฮะ
ไม่เรียก
<laughs> เกรงใจ อ๋อ
ใจไม่ได้เลยเรียกเลย
<laughs> หายเจ็บแขนหรือยัง เจ็บใช่ไหม
ไปพาโจ๊ะ
โอ้ย มันบวมอย่างเงี้ย
มันดูมา
จ้า
เดี๋ยวไปให้หมอดูหน่อยนะ นะคะ
ไม่ไป
ไปเถอะ
บอกหมอแล้วบอกไม่ไป ต้องตามใจนะผมคิดแล้วตายกว่าแม่ตายไปแล้ว มาร้อยหกแล้วทำไมล่ะ
ปู่แบบเวลาใครจะทำอะไรให้หรืออะไรปู่จะเกรงใจทุกอย่างอะ จะเกรงใจจะแบบไม่กล้าแม้กระทั่งแบบปู่ไม่สบายอย่างเงี้ยเจ็บแขนมากไม่กล้าไปหาหมอเพราะกลัวยกมือไหว้หมอไม่ได้ทั้งสองข้าง
แล้วปู่ไม่อยากหายเหรอ
เกรงใจหมอนะไอ้ผมแล้วไม่เป็นไรแล้ว ไอ้ผมแล้วไม่เป็นไรแล้ว ไม่เอา
ปู่หมอเขาจะช่วยอ่ะเขาจะช่วยอ่ะ
ผมบอกให้ไปให้ไป ผมไปนะไม่ไป เกรงใจนะ เกรงใจที่สุด เจ็บนะผมทนนะ <coughs> เจ็บผมทนได้ไปโรงหมอผมเกรงใจ เดี๋ยวผมร้องไห้ยิบ
แล้วตรงนี้เจ็บไหมปู่
ไม่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอจ๊ะ
เวลาเข้ามาเจ็บ
อืมเวลางอเข้ามาเจ็บ
อยู่อย่างนี้ไม่เจ็บอะ
งั้นเวลาปู่พายเรืออย่างเงี้ยปู่ก็พายมือเดียว
มือเดียว ไม่ไม่คำ
แล้วปู่มีแรงเหรอ
อ้าว
ปู่ เจ็บแขนนี่ยังหาปลาไหวหรือเปล่า ไม่ไหวแล้ว
ไว้ใจไปเล่น
อวนเก็บแล้ว
ไม่ไปเจ็บมือซื้อเขาเอา
ซื้อเอา
ซื้อเอาป่า
เหนื่อย
เหนื่อยนะ ไปหาปลาไปเลยวันนี้ เล่ไม่ได้
จ้า
หอดเกล็ดแล้วก็ตัดหัว
จ้า
ใส่เกลือไปขายด้วยเมื่อเช้าเนี่ย
อืม หาปลาแล้วเหรอ ขายหมดไหม
หมด
โอ้
ขายแล้วมาหุงข้าว
อืม
หุงข้าวอย่างนี้ กับข้าวนี้
กับข้าวอะไร
ปลาเค็ม
ปลา ปลา
มากเลย
<laughs> ไม่มากหรอกปู่หลายกินหลายวันกินหลายวัน ปู่จะได้ไม่ต้องไปเดินซื้อมันเหนื่อย เนาะแล้วก็มี ขนมชั้น อร่อย
มันมากเลย
ไม่มากหรอกปูกินไม่หมดเอาแจกเด็กเนาะ
เอาแต่กูก็กลับไปกิน
<laughs>
กินไม่ไหว
กินไม่ไหวเนาะ
ผมคนเดียว เราปลาเค็มผมก็ไม่
จ้ะ
สองตัว
อืม
กินนิดเดียว
นี่ปีนี้ปู่ ร้อยเจ็ดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ให้หมดเดือนนี้เลย หมดเดือนนี้รอเจ็ด
หมดเดือนนี้ร้อยเจ็ด แล้วลูกสาวอายุเท่าไหร่รู้หรือเปล่าครับ ว่าลูกสาวอายุเท่าไหร่รู้หรือเปล่าครับ
เขาว่าไงเหรอ
<laughs> หนูอายุเท่าไหร่ปู่รู้ไหม ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ ชื่ออะไรรู้ไหมปู่ <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs>
เห็นหน้าจำได้
อ๋อ
ชื่อไม่ได้ทราบ
อ๋อ
ผมเรียกว่าหนูไม่รู้
แล้วเขามาหาปู่ทำไมรู้หรือเปล่า ไม่รู้อีก เวลาเขามาหาปู่อ่ะได้คุยกันบ้างไหม
คุยกันนี่
คุยกันรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่อง ไอ้ปู่
ผมไม่บอกเออส่ง
อ๋อก็อื้อส่งไว้
เสียเลยนะเนี่ย
เออส่ง ถูกก็เออผิดก็เออ
อ่ะ
ไง
อืม